กว่าจะมาเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าได้นี่ไม่ใช่อยู่ว่างๆใครเสกพ่วงมาให้เป็นต้องสร้างบุญบาร,รมีด้วยตัวเองตั้งแต่เป็นปุถิุชนก็เรื่อยมาเลยนี่นะจ๊ะนับภพบนับชาติไปทวนเอาที่นับไปทวนเนี่ยมานับให้ทวนนี่นะเออนี่อย่าง พระศีอริยเมตไตรของเราพระองค์นี้ท่านสร้างบาร,รมีเป็นพระเจ้าประเทวิยานติกะพุทธเจ้าคือยาวนานยากยาวนานมากๆถึงแปดสิบเแปดสิบประสงค์ไหแสนมหากรรไกรกว่าจะได้มาเป็นอย่างนี้ถามว่าท่านจะเลือกเอาแบบเป็นบัญญาธติกะพุทธเจ้าได้ไหมได้ สถาที่กราบพระเจ้าได้ไหมได้แต่ไม่ท่านอยากเป็นแบบปริยาติกราบพระเจ้าเพราะท่านเคยผ่านมาเนี่ยเห็นเมืเพราะผ่าพาระเจ้ารับสมัคพพทธเจ้ามาตั้งสองล้านกว่าพระองค์มาแล้วก็เห็นทั้งสามประเภทนี้แล้วก็สมัครใจมีฉันทะชอบ จะเป็นแบบวิญญาณที่กับพระเจ้าพเพราะมีพระรัศมีสาว่างมากเราลองนึกดูสิ mm hmm. เออนี่เนาะกายกับกายมหาบุรุษพระรัศมีสาว่างตลอดยี่สิบสี่นอทั้งวันทั้งคืน mm hmm. อย่างยาวนานเงี้ยนี่นะจ๊ะ <Yeah. S 1> มือโลกธาตุด้วยก oh. ลบหมดกลบรัศมีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว เนอากาศแสงที่มนุษย์ประดิษ์หรืออะไรทั้งหมดเลยสว่างตลอดเลยในทุกพระอริยบทเลย<ด><ๆ>นี่นะทั้งนั่งนอนยืนเดินไม่มันดีเนาะนี่เนาะอบบร,รมีบุญบาร,รมีเต็มเปี่ยมเนี่ยรัสมีก็ได้ช่องแล้วคงเคยได้ยิงครับบุญบาร,รมีรัศมีกําลังฤทธิอำนาจสิทธิเทียบข้านี่นะเออ มาป้อมๆกันเนาะนี่พอเต็มที่แล้วรัศมีออกอืสว่างกลบมือแล้วก็าอออเลยเนะยนี่จ้ะเพราะฉะนั้นต้องสร้างประมีไม่มีใครบันดาลให้พวกเป็นอย่างนี้ดังนั้นเราก็ต้องสร้างบุญในตัวของเราเองเช่นเดียวกันยกยันผู้มีบุญทั้งหลายก็ได้สั่งสมบุญตามพระองค์ท่านมาเยอะแยะ ตามมาตลอดเยาวนอนเดียวเพราะฉะนั้นการเวลาผ่านไปนี่ก็ทําให้บุญเกิดขึ้นเยอะแยะเมื่อบุญเกิดขึ้นเยอะแยะพู้มีบุญมารวมกันเกิดในยุคเดียวกันออกนี่เนาะประเด็นความเหลื่อมล้าตําสูงในทางสังคมก็ไม่ค่อยมีตั้งแต่ทั้งรูปสมบัติทั้งทรัพย์สมบัติคุณสมบัติจะไล่เลี่ยกัน แตกต่างกันนิดหน่อยสมมติเราเคยทำกระถินญายคราวนี้เราก็ทำเหมือนกันนะแต่ไม่เหมือนกันเออแตกต่างบ้างบ,าง,บางประการอย่างมากมาย <S S อ่างี่นะน,นี่เราจะได้นึกออกไงล่ะจ๊ะเวลาเราไปเกิดเจอกันอีกเนี่ยมันก็ได้ไปตา,ามกำลังแห่งบุญแต่ว่าทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผู้มีบุญทั้งสิ้นอย่างนี้พอนึกภาพออกไหมาจา๊ะเอออย่างนี้นะอย่างนี้งนไงล่ะทำอย่างเนี้ยคนนี้นก็จะไล่เรียกกัน อย่างนี้นะไล่เรียกันถ้าทําไล่เรียกกันอเออนี่นะถ้าทําเหมือนกันก็ได้เหมือนกันอเออมันขึ้นอยู่กับเราจะเอาอย่างไหนแค่นั้นเนาะมาทวนกันสักนิดหนึงจะ้ะรอบประเภทที่สามถือเป็นโลกชนิดสุดท้ายที่จะมาเบียดเบียนผู้คนที่เกิดในยุคข,ของพระสีอริยเมตไตรนั่นคือโรคชาราซึ่งเราชนิดนี้ถือเป็นโรคประจําขัน ขอมนุษย์ทุกคนเจริญก็โรคหิวอาหารนี่ประจําร่างกายนี่นะจ๊ะแต่ไม่ว่าจะเกิดยุคใดสมัยใดมนุษย์ก็ต้องเป็นโลกสาราด้วยกันทุกคนถึงแม้ยุคไหนจะเหลือ,อมนุษย์ในยุคนั้นจะยืนยาวถึงแปดหมื่นปีก็ตามก็ใช่ว่าทุกคนจะหลีกเลี่ยงโรคชรลาลงไปได้ซึ่งโรคชรลาในยุคของพระสีอริยเมตไตรนั้นไม่ได้หมายถึงไวชรา หรือโรคที่ทาให้คนกลายเป็นคนแก่แล้วก็ตายอย่างที่หลายหลายคนเข้าใจเนะี่ยเราเลยอยู่กันคนแก่จะไม่มีปรากฏให้เห็นเลยไม่แต่เพียงคนเดียวนี่ลอยท้าสกุลนาจะไม่มีปรากฏบนใบนะอ่าไม่มีไม่มีมมนี่เนาะเออนี่นี่นะสะปองสปาอะไรไปทำในยุคนั้นไม่ได้ไม่ได้เพราะเขาหล่อรวยสวยฉลาดไร้เลี่ยนนี่นะ อพราะฉะนั้นเม่อวันเวลาแห่งไวัยได้เลื่องเลยผ่านไปจนมาถึงช่วงเบื้องปลายชีวิตสังขารร่างกายมนุษย์ในยุคนั้นก็จะเริ่มอ่อนกําลังลงไปเรื่อยๆเช่จนจะที่เคยมีเรี่ยวแรงหรือมีกําลังมากก็จะเริ่มมีกําลังลดน้อยถอยลงไปเป็นต้นแต่แม้คนที่เข้าสู่วัยชราจะมีกําลังหรือเรี่ยวแรงที่ลดน้อยถอยลงไปก็ตาม Dante, แต่ถึงขนาดสภาพร่างกายภายนอกกลับดูไม่ม uh, ีความแตกต่างจากคนที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวเลยคือสิ่งที่เห็นก็สิ่งที่เป็นไม่ตรงกันเออนี่เนาะพูดง่ายๆว่าคนในยุคนั้นจะมีลักษณะคล้ายๆกับชาวสวรรค์กล่าวคือเวลาที่เทวดาองค์ไหนใกล้จะหมดบุญหรือใกล้จะจุดทีสภาพร่างกายก็ยังคงดูเป็นปกติไม่ได้เหี่ยวย่นแต่อย่างใด แต่จะมีอาการให้เพื่อนสหายอย่างเทวดาเห็นก็แค่รัศมีกายเนี่ยมันหลีหลบหลบลงมาหน่อยมนมนลงมานี่นะจ๊ะสะมองหรือเหงื่อออกตามรักแร้เป็นต้นอมมันเสียอายมากเลยเหงื่อออกเนี่ยออนี่เนาะ,ะมันเสียอายมากเลยเออ,อยู่ๆเอ๊ะทำไมมีเหงื่อออกเอ๊ะีเะเะ่เริ่มใกลกับมษน์เข้าไปเรื่อยๆแล้วยังนะีงเนาะ พอถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนภพภูมิหรือถึงเวลาจุติกายจะเป็นทิพย์ก็จะแวบหายไปในทันทีเพราะฉะนั้นในการชาปนรรกิจศพไม่มีเออเมลุไม่มีออมมมนี่จ้ะนี่เพราะฉะนั้นใครถือโอกาสไปเล่นลไพ่หรือไปดื่มเหล้าในงานงานศพชาปนรรกิจหมดสินี่เนาะเออซึ่งช่วงปลายชีวิตของมนุษย์ในยุคนั้นก็จะมีลักษณะคล้ายๆแบบชาวสวรานอย่างนั้นแหละ แวบหอยไปเลยความปัศจรร์์ลำดับที่สามอยากฟังไหมอยากฟังนั่นก็คือเรื่องชีวิตการครองเรือนอ่านี่นะชีวิตการครองเรือนดูสิว่าแตกต่างจากการครองเรือนในยุคนี้ไหมเ <Hey. S 1> เออราคงจำได้เนื่งแต่ออกจากเรือมนมษนกที่จากาลคือประพฤติพรหม,มจรรย อยู่ในเรือนแบบสำรวมในการาอยู่ในเรือนแบบมากมากในการอยู่ในเรือนแบบบ้ากาะเออนี่นะะมีหลายบ้าหลายเรือนนะนจำไม่ได้เรือนหน่อยหนึง่งนะชักลืมเรือนนี่นะนี่นะนนะชีวิตการสำหรับชีวิตการครองเรือนคนอายุคนั้นผู้หญิงที่มีอายุเข้าสู่ปีที่ห้าร้อยเนี่ยอ่า 4ร้อก้าสิบเกก็ยังไม่เริ่มคิดถึงเออนี่นะคือต้องคอยไปถึงปีที่ห<อ>้าร้อยนี่จะเริ่มคิดถึงการมีครอบครัวคือต้องมีทายาทสืบตระกูลนี่นะแล้วก็สู่วัยแห่งการแต่งงานซึ่งการมีครอบครัวของคนในยุคนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงล้วนสํารวมในกามด้วยกันทุกคนเลยแปลว่า ทุกคนทุกแห่งเนี่ยทุกคนเนี่ยจะมีดาริ่งตัวอยู่ในใจอนี่เนาะไม่เคยคิดออกนอกใจเลยนี่เนาะไอะอยู่ในใจตลอดนี่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็นแล้วแต่จะมีความรู้สึกเช่นนี้ไม่ต้องปิดจนกระทั่งดูเหมือนผู้กอการายหรือเปิดจนกระทั่งไรอย่างอายอาก็ไม่ใช่อย่างนั้น จะพอดีพอดี <Yeah. S 1> อพอเหมาะพอดีอย่างนี้เนาะ <Yeah. S 1> เพราะว่าทุกๆคนและทุกๆคู่แต่เขาไม่ใช่ว่าจะจะมีอย่างนี้นะบางคนก็ไม่ก็พ่ตพรหมจร์ <Yeah. S 1> แบบเครือหัดก็มี mm hmm. นอกนจากเพศบรรพชิต <Yeah. S 1> สำหรับผู้ที่อยากจะมีทายาทสืบตระกูลจะสำรวมในการ <Yeah. S 1> เป็นอย่างนี้ท,นท,ท,ทุกคุบคนและทุกๆคู่ mm hmm. นักเรียนตามทันมิมจ๊ะ yeah. จะยินดีในการมีคู่ครองเพียงคนเดียวแล้วก็จะไม่มีการนอกใจกันนี่เนะาะจะไม่มีการนอกใจกันเลยจะอยู่ในใจซึ่งกันและกันตลอดอย่างนี้เนาะเรามนุษย์ทั้งผู้ชายและผู้หญิงในยุคนั้นจะไม่มีความมากมากในการเรื่องราวประเภทหลงรักคนมปเจ้าของนี่นะ ไม่มีไม่มีนี่นะคนที่มีเจ้าของแล้วแม้เป็นคนรักเก่าของตัวกระตามเนี่ยนี่นะจะไปชวนเขาออกมานี่ไม่ได้เพราะเขามีเจ้าของแล้วแม่เคยเป็นอดีตคนรักเก่าของเราก็ตามนั่นข้อสามทีเดียวนะข้อสามคือขุมสามเออมหานรกเนะคือมีศักดิ์ศรีอยู่ในตัวนี่นะมีศีลธรรมอยู่ในตัวแต่ไปหลงรักคนมีเจ้าของอย่างนี้เนะี่ มันเสียศักดิ์ศรีเสียคุณงามความดีที่ตัวเคยมีอยู่ออกไปอย่างนี้เนี่ยหอีกประเภทหนึ่งคือแอบรักแฟนชาวบ้านเนี่ยเอออย่างนี้ก็ไม่มีในยุคนั้นแต่นั้นใครที่เป็นคลสโนวาหรือครสโนวีก็คงจะหมดโอกาสที่จะเกิดเริ่มยุคสมัยของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระองค์นี้แน่นอนเลยเออเอาอีกไหม เอาอีกเนาะนี่นะนอกจากนั้นทุกครอบครัวนอกจากนั้นทุกครอบครัวที่เกิดขึ้นในยุคของพระศรีอริยะเมตไตรเนี่ยล้วนเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแทบทั้งสิ้นเลยประเภทครอบครัวอบอ้าวหรือครอบครัวที่ดูแลก,กันด้วยลำแข้งลำแขนหรือลำหมัดลำมวยอย่างไลาหลายครอบครัวในยุคปัจจุบันเนี่ย การไม่มีไม่มีปรากฏให้เห็นเลยแม้แต่น้อยนี่เนาะตามทันไหมเอาอีกไหมนี่เนาะเอาพรุ่งนี้เราต้องไปตักบาทเนี่ยสมุทรสาครได้เนาะเอาอีกกิดหนึ่งนะเพราะแต่ละครอบครัวล้วนมีปิยวาจาหรือพูดจาในภาษาดอกไม้เท่านั้นภาษา จะการเรืเอภาษาป่าจาก้อนอิดก้อนหินที่ทําให้เจ็บใจจิตจิตจะไม่มีปรากฏรได้เห็นเลยไม่แต่น้อยอนี่เนานี่ใช่ใชแต่นั้นทุกครอบครัวยังไม่มีการทะทุ่มเถียง<ช>ไม่มีแม้กระสั่งศึกลาบเลือดหรือมีการประทะยุดตบตีกันเลยไม่แต่นิดเดียว